เราก็จะมาเล่นเกมมิวซี นะครับ
หายยัง
อืม
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนได้ยัง
เรื่อง เราจะมาผลเมล็ด โอ้ย เอว ได้ไปแล้ว วันนี้เราจะมาสอนวิธีกัน เอ๊ะ มันไม่ได้ว่ะ ไม่เป็นไรวะ อันนี้ก็แล้วกัน ถึงนะ สองนาที อืม
นี่เรามาช่วยเก็บในนี่หน่อยมีอะไรช่วย
พิมพ์บัตร เอ้าไม่ได้อัดคลิปนี่หว่า เอ้ไม่ได้อัดนี่หว่าไอ้อัดอยู่ เนี่ย ใช่ไหม ชั่วโมงก็ชัก ตรงถึงแล้ว ชั่วโมงก็ดับ เอ้ไม่นั่งแล้ว อีกคนขับรถลงมาแล้ว เอ้ อืม สอนวิธีการกิน ชื่อภาษาจีน คือการปรับภาษายังไง มาเรียนชื่อกันนะ นาเป็นนาตัวเดี๋ยว ลองพิมพ์ภาษาจีนให้ดูนะ ภาษาม่วง เนี่ยมันดียังไง แต่ภาษาจีนอะ เออ มันจะให้เรามาทำก่อนจากนั้น เกิดไปที่ความช่วยไม่ใช่ความช่วยเหลือ รายงาน เนี่ย เลือกเป็น ภาษาอะไรก็ได้จะจะเป็นภาษานี้ก็ได้ ภาษาอะไร ไม่มีเลย โอ้ย โอ้ยจี สอนที่ การตัดแต่งรถยังไงให้มันได้ดี นี่ไม่ให้ตกใจ เอา รถ เอารถให้มัน รถคันนี้ไป จากนั้นก็เป็น เดี๋ยวเราก็จะมาขับวินหนึ่งวัน ใส่ใช้เลย เฮ้ยอันนี้ผมผมว่าปรับไปก่อน ปรับเป็นภาษาไทย นี่นี่ภาษาไทย
หนิงกินข้าวกับน้อง
แขดีใจที่สุดเลยนะคะ ที่คุณยอมให้อภัยแข
ไง
อืม
มีตัวร้อนหรือเปล่า ตัวตัวยังร้อนอยู่เลยไปแล้ว
โอเค อัดคลิปอยู่
คิดว่าอะไร
อัดคลิปอยู่จริง